ย่าน้องเตยทนไม่ไหวขอจบดราม่าลูกชายพร้อมคำพูดจากใจหัวอกคนเป็นแม่ จากกรณีที่นางสาวพัชรินทร์เอสตีหรือครูอุ้มครูโรงเรียนบ้านมะขามทานตะวันตำบลตาเสาอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ได้โพสต์คลิปลงในโซเชียลเล่าเรื่องราวของเด็กหญิงสุธีมนจินดาศรีหรือน้องเตยอายุสี่ขวบซึ่งเป็นลูกศิษย์เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองแต่หัวใจสุดแกร่งช่วยทำงานบ้านเกือบทุกอย่าง และดูแลนางสาวจินดาศรีอายุหกสิบแปดปีซึ่งเป็นย่าที่พิการตาบอดทั้งสองข้างตามลำพัง หลังจากครูได้ลงไปเยี่ยมบ้านเห็นสภาพสองย่าหลานใช้ชีวิตอยู่ด้วยความลำบาก เวลาไปโรงเรียนย่าก็จะใช้ไม้เท้าคลำทางจูงมือหลานไปส่งโดยหลานจะเป็นคนคอยบอกทางระยะทางเกือบหนึ่งกิโลเมตรอาหารการกินก็อาศัยเบี้ยคนพิการเดือนละแปดร้อยบาทและเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาท เนื่องจากลูกไปทำงานต่างจังหวัดไม่ได้ส่งเสีย ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านย่าหลานอีกครั้ง เพื่อสอบถามกรณีที่ลูกชายออกมาโต้ว่าไม่ได้ทอดทิ้งลูกสาวให้ย่าเลี้ยงตามที่เป็นข่าว จากการสอบถามนางสาวจินดาศรีย่าของน้องเตยก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่พูดไปก่อนหน้านี้เป็นความจริงทุกอย่าง แต่ในเมื่อลูกชายเขายืนยันว่าแม่หลงลืมไปเองทั้งเรื่องที่ให้ช่วยเลี้ยงหลานตั้งแต่อายุแปดเดือน ซื้อของมาให้ลูกและรับลูกไปเที่ยวด้วยในเมื่อลูกเขายืนยันแบบนั้นแม่ก็ไม่อยากจะมีปัญหากับลูก จึงขอเป็นฝ่ายที่ยอมรับเองว่าแม่คงลืมและขอโทษลูกด้วยถ้าแม่ทำให้เข้าใจผิด ซึ่งตอนนี้ก็ปรับความเข้าใจกันแล้วและไม่อยากให้ข่าวอะไรอีกเพราะไม่อยากให้เกิดปัญหาในครอบครัว ที่ผ่านมาก็เครียดจนนอนไม่หลับส่วนยอดเงินบริจาคล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่ได้พาไปปรับสมุดที่ธนาคารแต่ตนเองมองไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามียอดบริจาคช่วยเหลือมากว่า ห้าล้านเก้าแสน บาทแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือตนเองกับหลานทั้งนี้เจ้าหน้าที่ยังแจ้งด้วยว่าเงินดังกล่าวได้มีการทำบันทึกว่าจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้หลาน สี่ล้านบาทส่วนที่เหลืออีก หนึ่งล้านเก้าแสน บาทเป็นส่วนของย่าไว้ดำเนินชีวิตและซ่อมแซมบ้าน ซึ่งการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านอยู่ระหว่างการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐ